จากข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวของทนายตั้ม ทนายตั้มไปโพสต์รูปเงิน แฉไปไถไป แต่ไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใคร ทุกคนก็ไปโฟกัสว่ากำลังพูดถึง คุณชูวิทย์หรือเปล่า แต่ตั้ม โพสต์ภาพเงินเป็นปึกๆในเฟซบุ๊กส่วนตัวอยู่ในถุงกระดาษ พร้อมข้อความว่าแฉไปไถไปจุดจุดจุด คนที่คุณเห็นอาจจะไม่ เป็นอย่างที่คิด หมดศรัทธาและยังบอกว่าคนคนนั้นไถสีเทามา50 ล้าน บริจาคเอาหน้า3 ล้าน สร้างภาพกับตัวกับใจ ตนไม่อยากสวนกระแสเพราะชื่นชมมาตลอด แต่พอรู้ความจริงหมดรักเลยจริงๆ ไม่อยากให้มีอาชีพแบบนี้ อาชีพที่สร้างประเด็น แล้วก็ตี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 เสร็จก็ไถ ใครยอมจ่ายก็ไม่พูดถึง เราจะยกย่องคนแบบนี้เป็นฮีโร่จริงเหรอครับ โพสต์แบบนี้นักสืบโซเชียลก็ทำงานทันทีครับ ว่ากำลังพูดถึงใคร เพื่อจ่ายให้หุบปาก ล่าสุดคุณชูวิทย์ ชี้แจงให้ทราบรายละเอียดบนเฟซบุ๊กว่า ถุงเงินที่ทนายตั้มโพสต์เป็นถุงเงินที่นายตำรวจ นอกราชการคนหนึ่งเอามาให้ผม บอกว่าเป็นเงินของชัวร์ ให้ผมหยุดพูดโจมตี และตนปฏิเสธไม่รับ ยืนยันจะแฉต่อ แต่ตำรวจคนนั้นยัดเยียดให้รับ ผมก็รับ แต่เอาเงินไปบริจาคหมดให้กับโรงพยาบาล ส่วนเงินที่รับมาไม่เคยเก็บไว้ใช้จ่ายส่วนตัวแม้แต่สักบาทเดียว ใครจะเรียกตนว่าอะไรก็ได้ นักบุญคนบาปหรือโรบินฮูด นักแฉใจบุญแล้วแต่ครับ แล้วคุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามว่า คนที่ถ่ายรูปนี้ได้น่าจะเป็นเจ้าของเงิน คนที่ให้รูปกับทนายตั้มเขาพูดว่ายังไง ตนจะรอฟัง อาจจะรอทนายตั้ม ออกมาพูดอีกทีครับ ว่าได้รูปมายังไง คนที่ให้รูปพูดยังไง และยังคอมเมนต์อีกไปว่า นี้ยังดีนะ ที่ผมเอาเงินไปบริจาค มีหลักฐานอยู่ชัดๆ ถ้าเอาเงินไปใช้ส่วนตัว ซวยตายจุดจุดจุด ส่วนพวกสีเทา จะมาบริจาคผมอีกก็ได้นะ ทำบุญบ้าง ให้มาเท่าไหร่ ผมจะเอาไปบริจาคเท่านั้น แต่ผมไม่หยุดแฉนะครับ และต่อมาทนายตั้ม ได้มาคอมเมนต์ต่อว่า แหมพี่ชูวิทย์ใจบุญจริงๆ นี้ถ้าผมไม่โพสต์ มีคนรู้ไหมว่ารับเงินพวกนี้มา แต่ผมว่ามันคนละยอดกันนะครับ อาจจะหมายถึงยอดเงินที่บริจาคแค่ 12 ล้าน คุณชูวิทย์บริจาคให้โรงพยาบาล 2 โรงพยาบาล ให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และโรงพยาบาลศิริราช แห่งละ 6 ล้าน แต่ยอดในถุงที่ทนายตั้มมีมากกว่านั้น ประมาณ 50 ล้าน และคุณชูวิทย์บอก ถ้ามีอย่างที่ทนายตั้มบอก ผมก็จะเอาไปบริจาคอีกครับ
Give it to me like. I love you.